ชายอายุ 40 ปีนะครับใช้ปืนชิงทรัพย์ธนาคารออมสินที่จังหวัดน่านครับกวาดเงินไปได้เกือบ 300,000 บาทแต่สุดท้ายหนีไม่รอดพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์นั้นช่วยกันสกัดจับเอาไว้ได้ครับ นายณฤทธิ์ อมาตศักดิ์อายุ 40 ปีถูกตำรวจภูธรเมืองน่านจับกุมไว้ได้หลังก่อเหตุใช้ปืนชิงทรัพย์ที่ธนาคารออมสินสาขาห้างนราไฮเปอร์มาร์ทได้เงินสดกว่า 300,000 บาทโดยกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ขณะลงมือก่อเหตุใช้เวลาไม่ถึง 1 นาที และระหว่างกำลังหลบหนีมีพลเมืองดี 2 คนเห็นเหตุการณ์จึงช่วยกันสกัดจับคนร้ายก่อนที่ตำรวจประจำห้างและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะควบคุมตัวเอาไว้ได้ เบื้องต้นผู้ต้องหาสารภาพว่าสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุเนื่องจากมีภาระหนี้สินจำนวนมากและหาทางออกไม่ได้จำเป็นต้องใช้เงินจึงตัดสินใจลงมือชิงทรัพย์ที่ธนาคารออมสินดังกล่าว นางละอองเต็มยอดอายุ 48 ปีและนายวีรวัฒน์อายุ 22 ปีลูกชายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพัทลุงอย่างเร่งด่วนหลังบาดเจ็บจากการถูกยิง จากการสอบสวนในเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุนางละอองนั่งพักผ่อนอยู่บริเวณหน้าบ้านของคุณแม่ในตำบลนาโนดมีคนร้ายเป็นชายหนึ่งคนเดินเข้ามาหาแล้วทวงหนี้นางละอองจำนวน 30,000 บาทจนเกิดโต้เถียงกันทำให้คนร้ายโมโหใช้ปืนขนาด.38 ยิงใส่นางละอองจำนวน 2 นัดเข้าที่ข้อมือขวา 1 นัดและช่องท้อง 1 นัดส่วนนายวีรวัฒน์เข้ามาช่วยผู้เป็นแม่จึงถูกยิงบริเวณแข้งด้านขวาบาดเจ็บอีก1คน ล่าสุดตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วจึงรวบรวมพยานหลักฐานส่งศาลจังหวัดพัทลุงขออนุมัติหมายจับต่อไป พลตำรวจโทธนิศักดิ์ธีรสวัสดิ์รักษาราชการแทนผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมกับพลตำรวจตรีภูลทรัพย์ประเสริฐศักดิ์รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 เจ้าหน้าที่ปปส.ภาค 5 และทหารกองกำลังผาเมืองแถลงข่าวจับกุมยาเสพติดรายสำคัญ 4 คดีในจังหวัดเชียงรายได้ผู้ต้องหารวม 4 คนประกอบด้วยนายพันธวัฒน์แซ่เล่าอายุ 26 ปีนายป้อแซ่หลออายุ 30 ปีนางสาวสนธยาโฮมวงอายุ 32 ปีและนายทศพลอ่อนศรีอายุ 22 ปี พร้อมของกลางเป็นยาบ้ารวม 1,900,000 เม็ดและของกลางอื่นอีกหลายรายการ สำหรับยาบ้าทั้งหมดขบวนการค้ายาเสพติดลักลอบลำเลียงมาจากประเทศเพื่อนบ้านเพื่อส่งลูกค้าในพื้นที่ชั้นในแต่ไม่รอดตำรวจทหารและเจ้าหน้าที่ปกครองส่วนที่กำลังร่วมกันจับกุมได้ในที่สุด ยาบ้าจำนวน 1 ล้านเม็ดอาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุนคือของกลางที่ตำรวจภูธรภาค 1ส่วนที่กำลังตำรวจปราบปรามยาเสพติดยึดได้จากนายคันชิตมูลดินและนายณัฐวุฒิธนพัฒนากุลผู้ต้องหาค้ายาเสพติดขณะกำลังลำเลียงยาบ้าจากภาคเหนือโดยใช้เส้นทางผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยามุ่งหน้าสู่จังหวัดสมุทรปราการ จากการสอบสวนนายคันชิตรับสารภาพว่านำยาบ้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านเพื่อนำไปส่งให้กับญาติได้ค่าจ้างครั้งละ 500,000 บาท ส่วนนายณัฐวุฒิจะเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สำรวจว่ามีการตั้งด่านหรือไม่ ในเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายและมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต